มั่งนะคะ ละมั่งอ่ามันเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะคะ
ว้าว
จะไม่ลงจากรถนะคะ ตรงนี้สับ อ่าละมั่งกินหญ้าเป็นอาหารกินใบไม้เป็นอาหารนั่นเองค่ะ
ไม่ตื่นเต้น
ละมั่งเขียวนะคะ ขวามือค่ะนกแก้วตัวโตมาคอมีงูอนาคอนด้าด้วยนะคะเดี๋ยวขากลับเราจะเดินผ่านจุดนี้ทั้งหมดเลย สแลดเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนต้น
โอ้ ไหนอ่ะไหนอ่ะ
อาเห็นจากสันหลังค่ะโอ้มีชะนีหาเห็บอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำค่ะที่โตนแอฟริกานะคะ สัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกนั่นก็คือยีราฟแล้วก็นกกระจอกเทศนะคะ
เด็กน้อยตื่นเต้นเหรอ
เดี๋ยวเราจะได้ลงไปดูแล้วก็ป้อนอาหารได้ด้วยนะคะสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่จะมี wildebeest นะคะคล้ายๆควายป่านอนอยู่แล้วก็ไนอาล่าค่ะตัวสีน้ำตาลลายสีขาวเราเห็นสิงโตขาวไหมคะ
เสือสิงโต โอ
สิงโตขาวมีสอ้งตัวนะคะ
ย อย่าข้ามมาแล้วเฮ้ย
หันมามองเราพอดีเลย อ่าถัดมาค่ะเป็นม้าลายนะคะต่อไปค่ะเป็นแรดนะคะ อันนี้แรดนอนนะคะยังไม่ตายนะคะ นอกจากจะพี่ขนาดลิงนะคะห้ามหยอกล้อห้ามเล่นกับลิงเป็นอันขาดลิงนี่เราอันตรายนะคะ
ฝั่งนี้มีฟลามิงโก้
ข้างในมีน้ำมีขนมเก็บใส่กระเป๋าให้ดีนะคะระวังลิงแย่งนะคะเพราะว่าลิงขวามือค่ะนกฟลามิงโก้
โอ้ ฟลามิงโก
นะค้ะ ตัวที่สีเทาๆตรงนี้คือลูกนะคะกำลังเติบโตนะคะโตเต็มวัยก็จะสีขาวอมชมพูค่ะออกลูกเป็นขาวที่นี่บินได้นะคะแต่ว่าพื้นที่ในการบินมันแคบนะคะ
ลูกโตแล้วเราไม่ถ่ายไปอวดใคร เดี๋ยวลูกก็จะบอกว่าแม่ถ่ายให้หนูดูมั่ง
เราต้องใช้รันเวย์หรือว่าพื้นที่ในการบินเหมือนเครื่องบินค่ะในการขวามือมีไข่สายมือจะมีสัตว์อยู่สองตัวนะคะ
นางขอมาด้วย
จะมีสิงโตนะคะแล้วก็ไฮยีน่าค่ะ อ่ะแล้วเจอสิงโตค่ะซ้ายมือสองตัวค่ะตัวผู้และตัวเมียอยู่ด้วยกันเลยค่ะ อ่าสิงโตธรรมดาเลย หน้าใหญ่เลยยังไม่ลุกนะคะ ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะคะ เดี๋ยวอ่ะ
แมว ไม่ว่าปกติเขาจะรอ เขาไปดูเสือดูไม่ไม่มีแล้วหรือเปล่าเมื่อก่อนมันขึ้นไปนะรถไม่พอเปล่า
มาแล้วลงไปดูได้เลยค่ะไปดูยีราฟใกล้ๆได้เลยแต่ว่าไม่ให้น้องๆนะคะกันน้องตกนะคะ
รถไม่พอหรือเปล่า ไม่นะก็น่าจะคนละรอบได้นะ
ยีราฟจำหน่ายชุดละสามสิบบาทเลยนะลงไปป้อนได้เลยนะคะส่วนท่านใดไม่
อันนี้ก็ไม่มา อะไรโมชิเป็นไรลูก โอ้ยน้องกรณ์เห็นยีราฟไหมน้องกรณ์ นกกระจอก ว้าว
เห็นไหมเห็นไหมลูก
เห็นใกล้ๆเลยลูกเอ้ย
อันชันมายี
เห็นหรือยังอัญชัน
ยีราฟเห็นลิงจำดีนะจำปืนสาม
เห็นนกไหมเห็นนกไหมนกกระจอกเทศเต็มเลย
เออลิง
โอ้ว้าว
วายวายวายไม่ใช่ควาย มันคืออะไรนะ เอาวายวายวายดูเต็มเลย เออ
มีนกกระจอกเทศด้วย
อ่ะควายอยู่ไกลไม่ใช่ควายคือตัวอะไรนะพี่สาว
อ่านกกระจอกเทศ อะไรอ่ะ บูดาบีสเหรอ
wildebeest wildebeest เอาเอาไปแย่งปานทำไมล่ะลูก
ป้าป้าทำให้อีก
ปานยื่นให้มันดิปานยื่นให้มันเลยลูก อ่าแคมจับมาแคมจับมาให้ปานยื่นจับมานี่อ่ะยื่นให้มัน อ่าอ่ายิงยิงซะด้วยยิงเอามันจะกินของปานแล้วนะ
ถือทีละก้าน
เนี่ยนะสามกิ่งเนี่ยนะสามสิบบาท
สี่กิ่ง
โอ้อย่าจับแน่นนะลูกนะเดี๋ยวมันจะเอาคนลงไปด้วย อันนี้อันนี้
อ่ะป้า
เอ๊ะ
ป้าให้อีกเดี๋ยวมาตรงนี้
วิดวัดวิดวัด อ่ะลูกมา อ่ะลูกมา
มา
ยา เอามา
<laughs>
เออ
เอาอย่าแย่งอย่าแย่งของปานเอาอย่าแย่งของเตอ
เด็ดไปอีกสิลูก นี่ไงของตัวเองมันยังไม่กินเลยลูกนะ
รอก่อนรอก่อน
ใจเย็นอย่าไปโดนสายตาลงมาตรงนี้เออตรงนี้เออ
เอ้าหนูอย่าโยนอย่างนั้นสิลูก
นู่นตัวนู้นลูกตัวนู้นของนู้นไม่มีไฟให้ตัวนู้น
เห็นไหม กินหมดแล้วปะ
ตัวนี้มันเอ๊ะโดนตาป่ะอ่ะถอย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  อ่า อย่ายื่นหน้าออกไปนะมันกินคนแทนนะ
ปานยิ่งตัวน้อยๆอยู่เดี๋ยวล่วงไปนะปาน
ไม่ไม่เอาให้แชให้แช